เราจะมารีวิวไอติมกันนะคะผม อืม ว้าว อืม อร่อย อุ้ย สวัสดีครับทุกคนพบกับรายการ BS VLOG นะครับ และวันนี้เราจะมารีวิวไอติมกันนะครับผม และเรามีไอติมทั้งหมด สี่ รสชาตินะครับผม เดี๋ยวจะมารีวิวกันเลยว่าจะอร่อยขนาดไหนเนาะ เรามีทั้งรสเอ่อสตรอเบอรี่นะครับ สตรอเบอรี่ชีสเค้ก เรามีรส salted caramel มียูสุส้มยูสุนะครับผม แล้วก็มีรส double double choc นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยว่าจะอร่อยขนาดไหนนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนเรามาเริ่มกันเลยเนาะ อันนี้คือรสชาติแรกของเราเนาะ เป็นรสยูสุนะครับ เรามีอุปกรณ์ ขอชามเบิกชามหนึ่งใบ มาใส่ไอติม อืม ว้าว ทุกคนดูนี่ ขอตักออกมาแล้วกันเนาะ เดี๋ยว เราใช้ช้อนนี้ตักออกมาใส่ชามของเราก่อน อึ๊บ อึ๊บ texture อืม มีกับเกล็ดส้มมาให้เราด้วยนะ อืม อร่อยมากทุกคน คือมันสดชื่นมากๆ ขอชิมหน่อยครับ ดีเยี่ยมเลยทุกคน คือพอเรากินเข้าไปเนี่ย รู้สึกได้ถึงความสดชื่น แล้วก็ ความหอมของส้มยูสุนะทุกคน นี่เป็นไง ใครที่ชอบกินส้มยูสุนะครับ ขอแนะนำเลยให้ลองตัวนี้นะคะ เพราะว่ามีความสดชื่นมาก คือแบบเราชอบมากกินไปแบบสดชื่นเลยอะ ถ้าสมมุติว่าร้อนๆถ้ากินเข้าไปนะ อื้อหือ สดชื่นมากๆนะคะ โอเค เราไปรีวิวรสต่อไปกันเลย นี่ทุกคนเป็นรสอีกรสหนึ่งนะคะ ที่เราได้มารสเป็นรส salted caramel ใช่ไหม ใช่ เป็นรสคาราเมลนะทุกคน มา เราจะมาชิมกันเลย ว้าว ทำไมมันน่ากินขนาดนี้ทุกคน รสคาราเมลนะ นี่ทุกคนดู เป็นไง น่ากินไหม เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย มันไม่ออกอะทุกคน อืม อร่อย คือเหมือนว่า มันมีความนมๆนิดนึงแล้วอะหอมคาราเมลมาก ขอให้คะแนนแล้วกันเนาะ เมื่อกี้เราลืมให้คะแนน อันนี้เต็มสิบ ขอให้สักประมาณเจ็ด เจ็ดเต็มสิบ อร่อย ถือว่าอร่อย ไป ไปต่อสำหรับรสต่อไปนะคะทุกคน รสต่อไปของเรามาแล้ว เป็นรส สตรอเบอรี่ชีสเค้กนะครับผม เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยว่า สตรอเบอรี่ชีสเค้กจะเป็นยังไง นี่ให้ดูหน้าตาของกล่องก่อนเนาะ ว้าว ทำไมมันถึงได้น่ากินขนาดนี้ คือมันเหมือนมีพวกเรียกว่าอะไรอะ คุกกี้เป็น crumble อะ อยู่ข้างบน ขอกินใส่จานเล็กนี้แล้วกันทุกคน ขอตักก่อน ครีมชีสหรืออะไร สตรอเบอรี่ชีสเค้ก มา อืม อร่อย คือเราชอบตัวนี้มากเพราะว่า มันมี crumble ข้างบนอะทุกคนทุกคนดูนี่ เห็นไหม ข้างบนมันจะมี crumble แบบเราไม่แน่ใจเรียกว่าอะไร น่าจะเป็น crumble แหละ ผสม และผสมกับเนื้อของ ไอติมข้างใน อร่อยมากทุกคน เพราะว่าไอสองอันที่เราเพิ่งชิมไปอ่ะ ไม่มีแบบอะไรกรอบๆข้างบนใช่ไหมจริงๆมันก็เลยจะแบบรู้สึกว่าอาจจะธรรมดาไปหน่อย แต่อันนี้รู้สึกว่าเป็นไอติมที่แบบอร่อยมาก เพราะว่าพอแบบมีตัว crumble ขึ้นมาทำให้เราแบบเคี้ยวสนุกขึ้นแบบกรอบๆนะทุกคน อันนี้เราขอให้คะแนนเป็นเก้าเต็มสิบเย่เพราะว่าถือว่าอร่อยเลย โอเคนะทุกคน ไปไปดูอันสุดท้ายกันเลยว่าจะเป็นรสอะไร เย่มาแล้วนะทุกคนสำหรับรสนี้เนาะเป็น รส Double Choc นะคะผม นี่ Double Choc แต่ว่าเหมือนอันนี้เขาจะแบบเขียนว่า มียี่ห้อของโลเกอร์อยู่ด้วย เดี๋ยวเราดูก่อน ว้าว นี่ทุกคน เหมือนแบบโรย powder ของช็อกโกแลตอะเดี๋ยวมา เรามาชิมกันเลย Double Choc นี่ ว้าว มา อุ้ย ตกอีกแล้ว มา อืม เอาจริงอ่ะ ขอชิมก่อน อันนี้เหรอเอาจริงแล้วว่ามัน เอาจริงมันไม่หวานนะ เพราะมันเหมือนเป็น เหมือนเป็นดาร์กช็อกโกแลตเลยอะคือมันมีความเข้มข้นของช็อกโกแลตมาก แต่ว่า เอาจริงมันไม่หวาน แต่จริงมันกินได้นะทุกคน เพราะว่ารู้สึกว่ารสชาติมันกลมกล่อมดีอะแล้วแบบมันไม่ได้หวานขนาดนั้น มันเหมือนเป็นแบบ เรียกว่าอะไร ช็อกโกแลตที่เป็นความแบบเข้มข้นอะพอมันเข้มข้นมันก็จะไม่หวานเนี่ย ถือว่าแบบใช้ได้เลยอะคะแนนเต็มสิบเป็น เจ็ดจุดห้า แล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะผมไหนใครชอบไอติมรสไหนมากที่สุดนะคะ ดูจากหน้าตาแล้วเนี่ย ชอบอันไหนมากที่สุด อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะผม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย